สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ ก็นะคะ มาเจอกันนะคะในปี 2021 ค่ะ ปี 2021 แล้วนะคะ ท่านใดนะคะที่นะคะยังไม่ได้มอบของขวัญให้กับเพื่อน ยังไม่ได้มอบของขวัญให้กับคนที่รู้จัก ยังไม่ได้มอบของขวัญให้กับคนที่เรารักนะคะ วันนี้นะคะเหมยนะคะ ได้ไปช้อปปิ้งมานะคะ แล้วก็ได้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาบอกเลยว่าคือฟินมากๆนะคะ ฟินมากๆ และก็มีความสุขมากๆเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งนะคะสินค้าตัวนี้นะคะ เหมยซื้อมาแค่นะคะ ราคานะคะ ถูกมากนะคะ ราคาหลักร้อยเองนะคะ และบอกเลยนะคะว่าเป็นนะคะสินค้านะคะที่นำเข้าจากต่างประเทศ แล้วก็กลิ่นเนี้ยคือแบบ เย้ายวนตรึงใจ เย้ายวนตรึงใจนะคะ แล้วก็เหมาะมากๆกับสุภาพสตรีนะคะ และนะคะท่านใดนะคะที่ต้องการนะคะจะซื้อมอบให้เพื่อนนะคะ ซื้อมอบเป็นของขวัญนะคะ แล้วก็นะคะจะซื้อนะคะให้นะคะภรรยาหรือจะซื้อให้พี่สาวน้องสาวนะคะ เหมาะมากค่ะกับคนที่นะคะเป็นสุภาพสตรีนะคะ และนะคะสินค้าชิ้นนี้นะคะ เหมยนะคะได้ซื้อมาใช้เองนะคะ แล้วก็บอกเลยว่าคือประทับใจมากๆนะคะ ก็เลยนะคะ มาแบ่งปันทุกคนนะคะ ให้ได้รู้จักผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้ค่ะ สินค้าชิ้นนี้นะคะแพคเกจิ้งนะคะ สวยงามมากนะคะ และก็เหมาะมากนะคะในการที่นะคะเรานะคะ มอบเป็นของขวัญนะคะ ให้กับคนที่เรารักคนที่เรารู้จักนะคะ และแพคเกจิ้งค่ะทุกคนค่ะดูสิคะสวยงามมากนะคะ ไม่ต้องตกแต่งอะไรมากเลยนะคะ ตรงเนี้ยได้เป็นแพคเกจิ้งมาแบบนี้นะคะ แล้วก็นะคะกล่องใหญ่มากๆเลยนะคะ เราจะมาดูกันข้างในนะคะ ว่าข้างในนี้เป็นอะไรเอ่ยนะคะ โอเคค่ะเนาะตัวนี้ค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้ค่ะ ขวดใหญ่มากนะคะ เป็นน้ำหอมค่ะ เป็นหัวน้ำหอมจากฝรั่งเศสนะคะ เป็นหัวน้ำหอมจากฝรั่งเศสนะคะ และนะคะกลิ่นของเขานะคะ หอมมากค่ะทุกคนค่ะ หอมมากๆ และด้วยในเรื่องของแพคเกจิ้งนะคะ สวยงามทีเดียวค่ะ สวยงามมากๆ แล้วก็เหมาะกับการมอบให้ของขวัญนะคะ และนะคะให้ได้ในทุกโอกาสเลยนะคะ ราคานะคะแค่หลักร้อยเองนะคะ ราคาแค่หลักร้อยนะคะ สามารถนะคะที่จะช้อปปิ้งได้ง่ายๆ ผ่านโลกออนไลน์นะคะ ผ่านแอปพลิเคชันออนไลน์นะคะ ท่านก็จะสามารถนะคะได้ของดีแล้วก็ได้สินค้าราคาดีราคาถูกนะคะ และนะคะคุณภาพนี้บอกเลยนะคะว่าคือเกิน 100% ค่ะทุกคนค่ะอาฉีดนะคะ กลิ่นหอมมากค่ะทุกคนค่ะ กลิ่นหอมมากๆนะคะ อยากจะให้ทุกคนเนี่ยค่ะ ได้สัมผัสกลิ่นนี้ไปด้วยกันเลยนะคะ ท่านใดนะคะที่นะคะรักในความหอมนะคะ แล้วก็กลิ่นนี้บอกเลยนะคะว่าคือเย้ายวนตรึงใจและสิ่งที่สำคัญนะคะ เขานะคะติดทนนานมากๆนะคะ ติดทนนานมากๆเลยนะคะ แล้วก็กลิ่นนี้นะคะ ติดถึง 24 ชั่วโมงเลยนะคะ เหมยทดลองมาแล้วนะคะ ก็เลยอยากมาแบ่งปันเพื่อนๆทุกคนค่ะ ให้ได้ใช้ของดีนะคะ แต่ราคานะคะ ย่อมเยาราคาประหยัดมากๆเลยนะคะ ขวดนี้นะคะ 100 ml แล้วก็แพคเกจจิ้งสวยงามมากค่ะทุกคนค่ะ เหมาะมากในการให้เป็นของขวัญนะคะ ซึ่งวันนี้เหมยก็นะคะ มาแบ่งปันทุกคนเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย